สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องแฟนคลับ ทุกหมองทุกบอนครับเมื่อนี้ลูกสาวว่าละเฮ็ด ปลานิ่นนึ่งมะนาวบ่ลูก
ปลาทับทิมค่ะ
โอ้ปลาทับทิมนึ่งมะนาวเนาะเว้าผิด
แอดมินตั้มเลาอยากกินปลานึ่งมะนาวจ้ะ
<laughs> ปลาทับทิม
ไปหาฮอดเขาค้อก็บ่ได้กิน
เขาขอ
เดี๋ยว
กลับ
เพิ่น
เดี๋ยวทรายจัดให้
กลับมาแต่เที่ยวครับผม
มีมีได้บ่ลูกแทนเพิ่นมีได้ขาย
บ่มีเมนูนี้ไหมคะ
อืม
จ้ะ มีแต่แบบทอด เขาเจ้าว่ามันอาจจะใช้เวลานาน
โอ้พอ
เขาเจ้าก็เลยบ่เฮ็ด
พอลืมปออันซื้ออันชิ้นอันแผ่นมาปิ้งชิ้นแผ่นอยู่อัน เขาปากช่องนะ
ใช่ สองตัวจักบาทนี่ทราย
<laughs> ชิ้นชิ้นแผ่นเนื้อเนื้อควายเขาเอ็ด
อันนี้ตัวละห้าสิบห้า ตอนแรกว่าสิเอาปลากะพงมันตัวละเก้าสิบสี่
อืม ร้อยสิบบาท
มันตัวน้อยย้านบ่อิ่ม
ร้อยสิบบาทกับกะหล่ำอีก
อันนี้มาจาก
เขาค้อครับ
เขาค้อ
<laughs> อันนี้ตำเครื่อง ปลา ปลานี่เราจะเอาไปนึ่งก่อนแม่นบ่ครับทรายครับ
จ้า อันนี้ก็สิเอายัดปลาจักหน่อยเพื่อความหอม
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าเราสินึ่งกับ อั่น ราดน้ำจิ้ม มะนาวของเราแหม
อันนี้หั่นกระเทียมครับผม หั่นใส่ตอนนึ่งบ่ครับทราย
จ้า
หรือว่าหั่นโรยนี่ครับ
ให้อ่านใส่ยัดในปากในท้องมันจักหน่อย
อ๋อ หั่นใส่หมักครับผม
แล้วจั่งเฮ็ดน้ำจิ้มอีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม อันนี้ก็เป็นหม้อนึ่งครับผม นี่มีกระทะครับ เพราะว่าเราต้องเอา อั่น น้ำมานำเนาะทรายเนาะ
แม่นจ้ะ
เราสิหมักปลาหมักหยังแล้วก็เอามาวาง
ปลานึ่งมะนาวต้อง
ไว้ในหม้องนี้ครับผม
มีน้ำ ไปหาซื้อหม้อไฟล่ะจ้า
มีบ่ทรายหม้อไฟทราย
หมดบ่ค่ะ บ่มีหม้อไฟรูปปลา
<laughs>
เซ็งมากเลย
หรือ ก็
เลาว่าทรายสิเอาหม้อกลม
มาลูกมา
เออ
กินข้าวกันซะซะ
แม่ดังไฟให้ทรายนึ่งปลาก่อนซะ
เฮ็ดสองเตาก็ได้
นี่ครับ
<laughs> ยัดเข้าไปจ้ะ
หมักยัดเข้าไปเลยครับ
แต่ว่าอันนี้เราสิบ่ตำเครื่องแล้วก็อันนั้นใส่ผิวมันเดะตำ เพราะว่าเราสิใส่เราสิราดน้ำจิ้มซีฟูด
เป็นหยังครับทราย อ๋อ ต้องรักษาผิวมันบ่ครับทราย
จ้า
อ๋อ
<laughs> มันก็สิมีเครื่องของมันอีกต่างหาก แต่ว่าอันนี้เราก็สิหยุมใส่
อันนี้นี่ทรายได้สูตรมานำผู้ใดนี่ครับ หรือว่าคิดว่ามันสิเป็นแบบนี้ครับ
ก็มั่วมั่วไป
สูตรมั่วบ่ครับ
จ้า
โอ้
กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กิน
<laughs> นึกว่าแต่กินบ่ได้ก็เทถิ้มครับ
อือ
อ๋อ ใส่หลายปานนี้มันสิบ่หืนติทรายใบบักกูดแหมครับ
โอ๊ย บ่ต้องย้านดอกนะ
แม่นบ่ครับ อันนี้ตำ ตำถามเพื่อความสงสัยนะครับ กระเทียมก็ยัดเข้าไปครับผม
พ่อใหญ่หน่อย
อืม
เจ้าสิไป
ฝั่งทางนี้แม่ปางก็กำลังสิดังไฟนึ่งข้าวครับ
กำลังสิดังไฟเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ
อื ม
ตากล้องบ่สนใจเด้อพี่น้องมัน
อันนี้ครับ
เพิ่นว่าหุ่นเพิ่นบ่ดี
อ๋อ ตากล้องไปออกกำลังกายครับผม
เพิ่นว่าอีหยังก็ใส่เพิ่นซีเรียสบ่บ่ได้ออกหลายมื้อ
เวลาเพิ่นอ้วนน่ะมันเฮ็ดให้เพิ่นมีความเครียด
อืม
แป๊บเดียวครับ
จ้อยผันเมื่อยติไปหาปลากับปูน้อยเมื่อยว่า
<laughs>
โอ๊ยจักสิเอาแนวใดซั้น
ซั่น ดังไฟหนึ่งข้าวกันพี่น้อง
หลานก็ อุ๊ย
สวัสดีครับ ผมตามเคยมา <laughs> พ่อน้อยซอยเดิมครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียง เสียงพ่อน้องจอหายว่าไข่เค็ม
สีทอดมันปลูกไหม
ไข่เค็มมาเร็วไข่เค็ม
<laughs> ถือให้
อันนี้ไออินเพิ่น
ปลูกมัน
ปลูกมันครับผมไอ้ไข่เค็มไปเตะลมครับ
<laughs>
<laughs> ฝั่งทางนี้น้องทรายก็กำลังสิเก็บบักพริกครับบักพริกผักสวนหัว
ปลูกเองนะเนี่ย อิหยังผักสวนหัว
ผัก ผักสวนครัวหัวกินได้ครับผมนี่
แต่มาดูต้นหอมใส่ก่อน
โอ้ยดกคักดกแหน่พู้นน่ะป๊าดโถ
ต้องมาดูต้นหอม
ผู้ใดเป็นผู้ปลูกล่ะทรายต้นบักพริกต้นนี้ทราย
เฒ่าแม่ปลูก เลาปลูกใส่ถุงปุ๋ยนี่แหม
โอ
ออกดีดี้เด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากปลูกบักพริก ปลูกใส่กระสอบปุ๋ย
ครับ ว่าจั่งใดครับทราย
ต้นหอม
ผักบัวบ่ครับอ่ะเก็บเก็บเก็บครับผมต้นหอม
บ่บ่ได้เก็บ เอิ้นมาเบิ่ง
อ๋อเขาให้ชมบ่ครับ
ตำเบิ่ง ใส่
โอ้งามงาม
ใส่ปลูกกระชายเองก็ได้
ใส่กระชายใส่
นั่น ใส่เอาหัวเหลือจากเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นใส่ได้มาถิ้มไว้มันละเกิด
<laughs> อ๋อนี่บ่ครับกระชาย
แม่นจ้ะ
เอ้ยงามงาม
นี่นี่นี่ใบขิงไพลใส่ซุปหน่อไม้
กินแล้วแก้ท้องอืดเนาะครับเนาะท้องอืดท้องเฟ้อ
อันนี้ก็ขอบคุณกระถางจากพ่อปู่จ้ะ
อืมรุ่นเป็นผู้เฮ็ดให้ครับนี่ปลูกผักเป
<laughs> เลาสิให้ขนมาหกอันมันใส่ท้ายรถมาบ่ได้เนาะ
โอ้บ่ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเอารถกระบะไปใส่เอาพ่อบ่ต้องเสียใจเด้อ
ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับผมอยู่อั่นหลังบ้านพ่อน้อยซอยเดิมแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ สต็อกถ่านไว้อย่างหลายเลยครับมื้อนี้ทั้งแบบแนวแบบไม้อ้อยไฟไม้หยังเต็มเลยครับผม อันนี้ก็เป็นถ่านประมาณโอ้บักหลายเลยครับนี่หนึ่งถุงสองถุงสามถุงสี่ถุงห้าถุงป๊าดเกือบแปดถุงครับ อันนี้เป็นไม้ครับผมไม้ฟืนครับ
รองพื้นจักหน่อยจ้ะ จริงจริงแล้วถ้ามีหม้อไฟคือเราสิเอาไว้ใส่ตอนหม้อไฟ เพื่อบ่ให้เนื้อปลามันติดตามก้นอันนั้น
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ก็บ่มีหม้อไฟหม้อหยังก็กินไป
อันนี้ครับสิตำกระเทียมบ่ใส่
ก่อนสิไปนึ่งปลา ตำน้ำจิ้มก่อนจ้ะ
อ๋ออ๋อตำน้ำจิ้มบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ เพื่อว่าสิได้หยอดใส่ตัวปลาจักหน่อย
ครับ
เพื่อความเข้าน้ำเข้าเนื้อ แล้วก็เอาไว้ราดตอน
มือ
อั่น อิหยังเกาะไอ้ตั้ม <laughs> ตอนนึ่งปลาแล้ว
ครับผม
โอ๊ย เว้าหยังก็บ่ถูก
มีกระเทียมครับผมแล้วก็พริก
บักพริก
ที่เก็บมาสดๆจาก
จ้ะมีพริกขี้หนูนำเด้อจ้ะ
สวนครับ
กับพริกอันนี้ เอาจั๊วจั๊วจ๊าดจ๊าดเลยบ่เรามื้อนี้
แหมจดๆจ้าดๆเลยไส้เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเลยครับผม
อยากคักติ
แบบบ่ต้องมีหวานแจมนำเลยทราย
จ้า บ่หวานดอกนึ่งปลา
ครับ แต่ว่า
ก็ สำคัญ ปกติเอาไปใช้เครื่องปั่นก็สิง่ายเดะจ้ะ แต่ว่ามันตำมันก็สิได้อรรถรส
อ๋อ เรามีเครื่องปั่น เดี๋ยวตำก่อนเด้อครับเด้อ
เอาตำ <laughs> เอาเครื่องปั่น
อาทรายตำตำตำก่อน <laughs> จั่ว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 อะ เดี๋ยวตำละเอียดก่อนเด้อครับเด้อ
จ้ะ มือตำจ้ะ เอาแบบละเอียดเลยเด้ออ้ายตั้ม
จัดไป
ละเอียดหยาบหยาบ
ฮะ
ตำ <laughs> เออ แบบบ่ได้ละเอียดแบบ เป็นเนื้อเดียวกันน่ะ
เอาแบบหยาบๆ
จ้ะ พอเป็นน้ำเป็นเนื้อ เบิ่งพู้นน่ะ สปิริตในการตำของเรา
เอาล่ะ
แปลนดี
ได้ที่ไปจ้า
โอ้ได้ที่อยู่เดะครับ
เออ ฟงออกมานำขาส่งครึ่งหนึ่ง
โอ้ยหน่วยนี้คือบ่ถือหมู่
เอามาเดี๋ยวทรายสิปรุง
เอาเรียบร้อยครับ
อือ ตำบักพริกก็แหลกเร็ว แต่ว่าบ่ได้ลูกจักเที่ย
อ้าว มันเกี่ยวหยังกันครับ
<laughs>
ทรายสิเริ่มตำแล้วครับ เอ้ยบ่แม่นเริ่มปรุงแล้วครับ
ต้องใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อจ้ะ
น้ำตาลปี๊บครับผม
บ่ซั้นมันสิ
ดักโพดเนาะ
ติดลีดโพด
มันสิบ่มีความว่ากลมกล่อมครับ
เอาจ้ะ เอามาหยัง
เอา
ผงชูรสอย่าให้ขาด
ก็เอาน้ำตาลก็เอาตามที่ทรายบอกตั่ว
ทรายบอกเอาน้ำตาลปี๊บ
จ้ะ
แม่นบ่
หมอทรายบอกว่าน้ำตาล
อ๋ออา
ตำก็เลยเอามาสองอัน
ๆจ้ะ ๆ ๆ
นี่ครับน้ำปลาครับ
ใส่ลงไปเลยจ้ะ
อืม ขาด
มะนาวบีบฮวดลงไปเลยจ้ะ
นี่ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลยทราย ผลเบิ่งนะครับบักหลายเลยครับนี่
พี่ตัวสิเฮ็ดนำบ่น้อเมนูนี้ <laughs> มื้อนั้นเห็นทรายอ่อมไก่ก็อยากอ่อมไก่นำเด้อหั้น
<laughs> ป๊าด หมดนี่เลยบ่ทราย
อือ ต้องแบบ ต้องรสชาติถึงเด้อแต่
แม่นบ่ทราย
แม่น มันจั่งสิแบบเข้าสู่เนื้อปลาได้
อืม
อาจต้องปรุงเพิ่ม เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันเด้อจ้ะ
ครับครับครับ ปรุงไปปรุงมาครับผม
ขอขออนุญาต
เพิ่มน้ำตาลเพิ่มครับ
ใส่น้ำปลาจักหน่อยเด้อจ้ะ
เติมน้ำตาลเพิ่มใช่ ซิมรสชาติกันอยู่พอระยะหนึ่งครับผม
เอา แจ๊ะ
ทรายเอาช้อนมาทราย
ช้อนนี่มันติดน้ำตาลไง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาแจ๊ะ
ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
<laughs>
อื้อหือ
ได้ไป พ่อมาแจ๊ะ
ต้องเอา
<laughs>
ต้องเอาบักนาวใส่ใส่อีกบ่ทราย
ไปซิมแจ่วบ่ลูก นี่เหรอ
ให้พอชิมเกียว
มันกำลังมีแซ่บอยู่บ่ เอาผักมาจุ
เอ้า
อืม
ปากว่าจุอิหยัง
จุแจ่วเอาซิม
ตายละ
ดีเด้
จักเผลอ อื้อ
เออตักมาลูก นี่ซิมแจ่วเฮ็ดลูกสาวกันเด้อครับพี่น้องลูกสาวลูกเคยปรุงแจ่ว
โอ้โห มันคือจุดสำคัญเลย
อืม อืม
เปรี้ยวอีกบ่ครับพ่อหรือว่าพอแล้วครับ
เพิ่มสูรสจังไรกันนะลูก
เพิ่มชูรส
อืม
ขาดความนัวบ่ครับพ่อ
เออส้มเผ็ดพอดี
อืม
แต่ว่ามันจะออกเค็ม
สอนโสดบ่
เออซ้ำนี้แหละลูกได้การเลยมื้อนี้
อืม <laughs>
หนักหนัก
นี่ครับ มาลุ้นกันว่าปลาสิลงหม้อนึ่งหมดบ่เด้อครับเด้อนี่นะ <laughs>
เบิด
โอ้หมดเอ้า
ทำอะไร
โอ้
อุ๊ยใส่กามาแล้ว
แม่นบ่ครับ ปะ
เดี๋ยวจะอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว เพิ่มความนัวให้เนื้อปลาจักหน่อยจ้ะ
เกลือโรยจักหน่อยเนาะทราย
แม่นจ้ะ
คันบ่ซั้นก็คือบ่เอาผงชูรสมาโรย
แต่ว่าบ่ต้องใส่หลาย
โรยนำโลด
ฮะ
บ่เอาผงชูรสโรยนำจัก จักหน่อยบ่
บ่เนื้อปลานี่มันหวานเดะ
ครับ
มันนัวอยู่แล้ว
เอาเลย
อันนี้ บางคนเพิ่นก็สิบ่ใส่ แต่ทรายมักใส่ตอนเอาไปนึ่งนำจ้ะ
มันจั่งสิเข้าจักเนื้อเข้าหนังติทราย
แม่นจ้ะให้มันถูถูจักหน่อย
อื
แล้วยามนั้นเราจั่งมาใส่อีก
ม
เพราะว่า อั่น ถ้าถ้าใส่ลงไปหลายแล้ว บักนาวเวลามันไปต้มกับความร้อนมันสิออกขม เราก็บ่ต้องใส่หลาย
ครับ
เราก็ใส่เพื่อ
ใส่หลายๆรสคือน้องตุ๊ด
บ่แม่นเดะพ่อ เราต้องมาใส่ที ทีหลังเดะอันนี้
น้องตุ๊ดตู่ใส่ก็เป็นตาแซ่บเลย
อืม
โอ้ มันก็คนละส่วน
<laughs> เดี๋ยวเห็นแดงโอ้จังสีมักกัน
<laughs>
จิบจับ
ซอกแล้ว
เด้อพี่น้องกินกาแฟได้อครับ
เอ้า <laughs> กินกาแฟไปใส่เบ็ด
ว่าเราเอาไปซื้อเบ็ดครับแมลงนี่
ครับ
เราเอากะหล่ำใส่อีกบ่ หรือว่าเอาไว้ใส่ตอนจัดจาน
นี่ขาดบ่ได้เลยเด้อครับ นึ่งปลาครับผม
ไป ไปตำ เอาละ เครื่องโพดแล้วเรา
ผักขึ้นฉ่าย <laughs> ปลาปลา ยกมายกมา อันนี้แม่ปางเพิ่นเอาน้ำใส่
แม่ข้างนั่น
หม้อนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่ละฝา
หอย
คนห่วยๆเลยครับนี่ ฮึบ
ในตำนานจ้ะ
ใช่คือบ่ซื้อให้แม่ใหม่แหน่ครับ
ซื้อใหม่แล้ว
คือบ่เอามาใส่ให้แหน่
เลาบ่เอามาใช้ เลาอยากใช้อันนี้
อ้าว อ้าว เดี๋ยวซั้น
เออ เบิ่งข้างนอกบน
ลงล็อก ตึก
อืม เอา เอาล่ะ <chuckles>
อ๋อ ซื้อมาใหม่แล้วบ่ใช้อะ
ซื้อแล้วเลาไปไว้เทิงเรือน
อ้าว
บ่ให้เว้าพื้น
<laughs> ที่นี่ก็รอครับผม รอนึ่งปลาให้สุกก่อนครับ จั่งเอามาราดน้ำบักนาวเปรี้ยวหวานแซ่บๆสูตรน้องทรายครับผม โอ้ โดนคักแล้วเนาะทรายเนาะ ฮึบ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
บู
บายต่ำมันก็มีน้ำแล้วเดะ
๊ย น้ำเต็มตัวปลาเลยครับ เนื้อแตกพุยะพุยุเลยครับ
อันนี้ไอ้ตั้มเลาอยากซดจ้ะ
เอ
เนื้อมันยังเป็นอันนั้นอยู่เลยลูก
อ
ฮะ
ต้องต้องให้แม่มาเบิ่งครับ
แม่มาดูสิ
เนื้อมันได้การไปครับ
แม่อย่าให้มันเปื่อยมากนะ มันไม่อร่อยนะ
โอ้
อืม
อื้อหยัง
เนื้อนุ่มแล้วว่าหั้นยังเป็นยุๆ
แต่ว่าว่าหันอีหลีเดะซะว่าหันแต่แต่แต่เบิ่งก็บ่เป็นดอกแต่ว่าแต่ว่ามันยังบ่ทันได้ได้การ
อยู่ ถ้าเอาส้อมจิ้มเบิ่งหัวมันก็รู้เด้อลูก
อ๋อ ทรายก็กะว่ามันจะสุกแล้วบัดนี้
อืม
สอมกิมเบิ่งจั่งใดแม่
นั่นน่ะ
เออนั่น
นั่นน่ะ
นุ่มแล้ว
อือ
อ๋อ
นั่นเด้
เชื่อเชฟเถอะนะ
นั่นเด้ นั่น
อย่าซ่าอย่าซ่ามันสิพัง
<laughs>
เอาจักหน่อยก็ดีเด้อลูก
โอ้ มันสิเปื่อยแหมยาย
มันเปื้อนกินหอมบ่
มันสิบ่แซ่บ
ก็เอา
อุ๊ย เอาโลดแต่ก้อยงัวก็กิน
ครับ
อุ๊ยอุ๊ย เอาเอาน้ำเฟียด
แต่ว่ามันก็นัวเด้อจ้ะมันมีนุ่มๆมัน
นี่ครับผม
โอ้ โอ้ โอ้
ใส่
ใจเย็นๆเด้อเอา
<laughs>
เด้อเอาตะหลิว
เอ้า สิตูดจานเฮ็ดหยัง
เอาดิ
เออ
โหคือหายคือแท้
<laughs> ย้านมันเหี่ยเนาะ
มันนี่เนาะมันก็นี่ เออ
มีความสวยงาม
น่าเรียบร้อยแล้วเด้ครับนี่ครับนี่ อันนี้น้ำจิ้มก็เอามาราดเป็นอันเสร็จสิ้นเด้นี่ครับนี่
เราเราเฮ็ดสองจานดีบ่
ไอ้สองจานเอาเขากินตัวเดียวก็อิ่มเด้ตัวนี้ก็ให้
แล้วก็ไว้ให้น้องจอมแต่ว่าเราอยากโชว์สองจานไง
น้องจอมก็ได้เด้ครับ ได้ได้ได้ครับ ตักน้ำราดครับผมน้ำนัวมาเลยครับนี่
จ้ะ อันนี้ทรายก็เอาพวกผักขึ้นฉ่าย พวกกะหล่ำรองทางล่างจ้ะ
อืม หอม ตำอยากเอาบ่วงซดน้ำเด้น้ำเป็นตานัวใส่ปรุงน้ำนี่แบบเปรี้ยวๆได้ได้ได้บ่นี่ครับ
เอาก็นั่นเด้ ก็เอานั้นมาราดจ้ะ
อ๋ออ๋อครับผม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อทรายเฮ็ดให้ใจเย็น
ปรุงแต่งด้วยผักขึ้นฉ่ายครับ
แต่เรื่องความสวยงามนี่ทรายบอกเลยเด้อว่าทรายบ่ถนัดจ้ะ
ครับผม
แต่ว่าก็
ใส่โรยน้ำจิ้มไปนี่ครับ
ยังจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม นี่
นี่สูตรเด็ดมันจ้ะ
ปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับผม เอ้ยหอมบักนาวหอมกลิ่นแจ่วครับ คักอีหลีเลยครับนี่
นะนั่นจะเสียงนวลเกม
<laughs>
ลูกเจ้าคือรุนแรงเหรอจ้ะ
เป็นตาแซ่บบ่อ้ายตั้ม
แต่แซ่บมากเลยทรายเบิ่งนี่ครับคันแม่นมีหม้อไฟนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อนๆน้ำสดบัวๆๆนี่
ซื้อได้ก่อนเด้อ
คักขนาดครับผม
นี่ล่ะ
อยากซิมเลยเนาะ
อ้ายตั้มสิชิมบ่
แต่ว่าบ่บ่บ่ครับบ่เดี๋ยวรอก่อนครับ
หอมเด้อจ้ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
พู้น
ความสวยงามต้องมาเป็นที่หนึ่ง
เด้ยต้องกล้องมาอยู่ตรงอยู่มาอยู่กล้องต้องมาอยู่ทางนี้ครับ
โอเคค่ะ
ใส่ลองยกขึ้นเบิ่งกันนะครับ อันนี้เป็นปลานึ่งมะนาวสูตรกระถินน้อยครับ เยี่ยม <laughs> โอ้น่าเปลี่ยนเอาเอายกขึ้นไว้นะใช่ว่าในได้ภาพอยู่
น่าเครียดจ้ะ
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มอ่ายิ้ม ยิ้มอีก <laughs> อันนี้เป็นแบ่งไว้ให้ไออินครับผมให้น้องจอมนะครับนี่ครับ
จอมเลา
เนี่ยน้องจอมครับ
ไปออกกำลังกายเลาบ่มากินนำ
ครับผมราดน้ำจิ้มให้น้ำพร้อมครับผม นี่
มาเด้อครับพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนครับ
อ้าว
กินข้าวแรงเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม โอ้เราเป็นตาแสบแท้ลูก
สดพอสด
เอา
อันนี้แม่นเผลออันนี้
อืม
หัวไก่
โอ้ไก่
ขัวไก่ใส่
อืม
อืม
อันนี้น้องโง่บะเฮาท้าวัดมีแต่แนวแซ่บ
จ้ะ อืม จานนี้ของเฒ่าแม่บ่เผ็ด
ๆโอ้
คือกินบ่ถือกันแท้อาหารไทยอาหารลาว
อืม เอ้า มันไทยหม้องใด เฒ่าแม่เลากินแบบอนุบาล
ความ ความเป็นปีแล้วล่ะมาลูกไม่ได้กินปลาลอง
เอ้ากินซุมื้อ
ให้ปลาอันนี้ได้ปลาทับทิมนะ
เออก็เว้านะให้มันสดนะแม่
แน่ คือเซาร้อนล่ะ
เดี๋ยวมันทันได้สุด
คือเราก็เทลงยาคือเซาร้อน
อืม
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 จั่งใดเถาะพ่อ
แซ่บ
แซ่บบักนาว
แต่มันมีหมอไฟนั่นมันก็คักหลาย
หาซื้อบ่ได้
เราบ่ซื้อมาแต่ขอนแก่น
อืมเครื่องมาอาศัยแต่บัวขาว
คิดบ่พ้อ
ย้ำ
ตู้
โลก
อีกยังไง
เข้ามาเถอะอืม
แล้วเถาะ
มันขึ้นห้องไก่ปวด
โลกก็แค่
มันมีถึงฝา
เอาจะเอาจานออกไป
ถึงบ่เดะ
ถึงอยู่ลูกถึงถึงสบายมากบาด
อย่าไปจ้องดูน้ำมันสิหลุด
แม่น่ะกินนี่ อันนั้นมันเผ็ด
อืม แต่ว่าเด้ไปดอกลูก
บ่
ครอบครัวตัวละครพี่น้อง
ไปหยังดึกดึก
เสียงรถเท่าแก่ไม่เด็กบ่
จัก
อันนี้น้องงัวผู้ใดนี่ครับพ่อ
ยายทุน
น้องงอไม่ใหญ่ทูดลูกถึงว่าลูกคิว
ถึงถึงอยู่ครับ
อืมขอบคุณหลายๆเด้อขอทูนลุงแคนได้น้องโง่มาให้กิน
ต้องห่วงดอกเรา
โอ้
แมงหน่อยมาแต่มื้อหาใจ
หอมเด้อ หอมน้องโง่หอมไฟเลือด
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคนครับผม ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยมากินนำกันเด้อครับ
อันแบบนี้ แม่ตู้ก็มักนะแม่
ไปเฮ็ดให้เลากินดู
โอ้ ไปแต่ละเทื่อจักสิเมนูหยัง สรุปสุดท้าย
สุดท้ายแล้วกินหยังอะ
แม่ซื้ออั่น กะหล่ำไว้ในตู้ผัดให้แม่กินแหน่ ว่าพื้นยายละ ยามกินอิหยังก็คิดพ้อเลานั่นแหม
เด้อพอรุ่นแม่ตู้เว้ย ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนละครับ
ลงท้ายที่ผัดกะหล่ำล่ะไป
กินข้าวแรง
แม่ตู้เลามักกินผัดกะหล่ำ
เดี๋ยวโสพลเชียวปานกันมาเด้อธีรยุทธ์น้องกิบ
จักพ่อใหญ่อนันต์
มาห่วย
อืม
ไอ้อันนั้นเนี่ยเธอโทร
<chuckles>
บ่แต่บ่ให้แต่เอิ้นโทรมาเลย
มาแล้วลูก
<laughs> ขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง
แม่ตู้ แม่ตู้ติ
จำน้ำโนโนนะ
ซดเอาพ่อ
อ่าให้พี่น้องกัน
เอ้าบ่ทันได้รับ
เมตู้โทรมาครับพี่น้องครับเดี๋ยวรับรับจะน้อยกันครับผม
<laughs>
เมตู้ <laughs> เมตู้ต้องกินข้าวกันจะเข้าได้เมตู้เด้อ
แม่มา
กันได้แม่ว่านบ่เฮ็ดหยัง
เนี่ยปิดกล้องเลย <laughs> ยังไง
เอ้าแม่ปิดกล้องเฮ็ดหยัง แม่มากินปลานึ่งบักนาวจ้ะ
ถ่ายคลิปอยู่เมตู้เมตู้ถ่ายถ่ายคลิปอยู่เด้อ
มาเด้อแม่ตู้เอ้ย
ฟังเส้นแซ่บเส้นแซ่บ
ครับครับครับอ่ะ
มาแม่ตู้มากินข้าว
<laughs> ไปแล้ว
เราเข้าบ้านแล้วบ่คะ
อายุยืนอยู่ตั่ว
แม่ตุ้ยส่งคลิปมาให้
เข้ามองหนังท้องสุดยอดเลยพี่น้อง
อืม ระวังตะไคร้กับใบบักกูดเด้อพี่น้อง
อัน นี้ขอระวังกลางมันมันมีกลางตรงที่
รอบนี้สาเหตุรสชาติถึงใจมากเลยทราย
ขีบมัน
คือพากันกินสัน แต่เก่าคือกินท้องมาหาพี้จ้ะ
เราได้ใบเอาซะก่อน
เฮ้ยเนื้อปลาเนี่ยมันหวานแซ่บมาก
อืม
คือได้สองบ่ง
ตอนสองอยู่
กินสดได้ตามสบายเพราะว่าแม่น่ะแยกแล้วบ่ต้องย้านถูกน้องงัวน้องหยัง
เนาะ
มื้อนั้นข้อยก็แบ่งเดะ บักหล้าก็สับสนอือ
มากินต้มไก่นะ
บักหล้าก็สับสน
อ่า มันตักต้มไก่แล้วมันตักน่องวัวตักน่องวัวแล้วตักต้มไก่
บ่ มันก็เอาช้อนไป
จับน้ำมาโนบาด
อื้ออื้อก็มากินนำเดะทรายนั่น
มาเด้อผู้นอนอยู่อู่
กินนะครับ
ตากล้องรถ
ตากล้องลดหุ่นพี่น้องเอ้ย
ว่า มากินข้าวออกคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งในกันไม่ยอมมาครับน้องจอมเพิ่น
อืม
ต้องการลดหุ่นเดี๋ยวนี้
แน่
มื้อนี้ว่ากินข้าวสามคำ
นอนอู่แล้วเดะนั่น
ไหว
เงินอยู่ไสคือบ่เอามาหยอด
แล้วกินน้อยแท้หลานมันเป็นโรคกระเพาะได้มั้ง
อืม มันหลอยมักผู้สาวรึจั่งใดวะ
จัก เราก็บ่รู้
มีแหน่อยู่นั่นล่ะ
แม่นบ่จอม เจ้าหลอยมักผู้สาวติ
อยากได้รถอย่างเดียว
<laughs> อยากได้รถอย่างเดียว มันเกี่ยวอิหยังกับความอ้วน
ต้องจ่อยไปก่อน ต้องเฮ็ดตัวดี
อ๋อ คันจ่อยแล้วยามขับรถเท่เท่มันจั่งสิหล่อ
อ่า
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
หาความเว้าบ่ได้เนาะ
มันทำใหญ่ๆนะยายปลานะ
ฮ้อง มันอยู่หม้องใดแท้มันจื่อไว้
อืม
<laughs> สัญญาณรบกวน
มาแล้วเด้อพี่น้องปีนี้ <laughs>
มาแล้วเด้อพี่น้องจิโปมจิรอ ค่อนข้างทางจะมืดฝนแล้วกันเป็นทรงเนี่ย
บ่ค่อนแล้วมันมาอยู่เถา วันที่หยังเกาะมันสิมาแรงฝน
มาก็เพลอ
แม่บอกทรายว่ามื้ออื่นพายุเข้า
ตกกระลินดิน
อืม ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพู้นเดะทราย มึนหูมึนตาบ่ขึ้นแล้ว เอ้า
มาโลดทรายสิแบกสะดุ้งลงหนอง
โอ้
เอ้า
น้องอูว่าให้ไปพู้นนาภูเลาพู้น ตึกสะดุ้งน่ะ
สดหน่อยอะต่ำคอ มีเต็มโบง
เอาให้มันหล่นซ้อนกัน อ้าว
ประทูนว่าน้ำหลายก็อย่าตีเด้อ น้าปางเลาว่า
น้ำนัว
สูตรอ้ายทุนพ่อใหญ่น้อยเป็นจั่งซี้ล่ะ
มันก็แซ่บได้ล่ะ
ได้กินหมดคุ้ม
กินแล้วก็แซ่บน้องโง่
เป็นใดอาทิตย์
อืมครับครับ ไปเที่ยวหาซื้อกินก็บ่มีครับพี่น้อง เอามาเฮ็ดกิน
เขาเจ้าว่ามัน มันหลายขั้นตอน มันต้องใช้เวลาโดนจั่งซี้แหม
ในที่หนึ่งนี่สิตำ
แม่น ข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ด
เลยบ่เอามา
พ่อเคยกิน ตอนนั้นอยู่ ย่างตลาด ก็แซ่บได้ลูกแบบนี้
ไปกินกับไผ กับมนตรีน้อย
กินกับมันลุงทูน
เอาซั่นไปหยังกับลุงพล
เอาไปค้าขายแต่ข้าวนั้นเด้
อืม
พ่อน้องทีมไหม
อืม
คันเราใส่หม้อไฟมันก็สิฟด
ร้อนตลอด
เลย
อุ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 
อืม
อืม
เลยโค้งย่างตลาดไปแต่ว่าในโซนย่างตลาดนะแต่ว่าเลยมองโค้งไปซ้ายมือไม่รู้ มีท่านที่หอดไฟแดงแล้ว
อืม
แต่พ่อก็จำไม่ได้ว่าร้านมันอยู่มองเลยตอนแต่รู้แต่ว่าอยู่จุดนั้น
เลาเฒ่าแล้ว เลาเซาขายแล้วเฒ่า
ที่ว่ามานี่ก็ห่วยมัน แปดเก้าปีแล้วบ้าง
อืม
ครับ
บ่แม่นดอกแปดน่ะ
แต่แต่พอน้องทีมเนาะ
หลายกว่าหั้น
กินกับผักขึ้นฉ่ายเด้อพ่อแซ่บ
กินทุ่มละมดทะลวน
อยากบักแห้งกับ บักแห้งกับ กับปลานึ่งบักนาวพี่น้องเอ้ย เคยได้ยินบ่น้อ
เห็นแต่ปุ๋ยแม่กินมาแกงนะคนคนคน
ใช่อะมัก มักกินบักแข้งบักเขือ
ไอ้ปุ้ยเราก็กัดเทละโพงเลยนะ
อือ ซุปบักแข้งอะแซ่บอีหลีเดะ มันสิเหือนเหือนจักหน่อยนะ
ตำเสือมะม่วงแซ่บลูก
อ๋อ
ตำเสือมะเกง
อ้าว ก็สูตรหนูมาตั้งแต่น้อยแล้วค่ะ
แบบนี้บ่
อืม ตำบักส้มโอใส่บักแข้ง
เสือมะม่วงเสือมะส้มโอ้ยสุดยอด
ตำ ตำแซ่บแซ่บ ตำกินตอนบักนาวเข้าไปนำ
โอ้ ตำนี่ก็สุดยอดแล้ว
พ่อใหญ่น้อย จ้ำเฮ็ดอิหยังเฒ่า คือบ่ซดเอา
เลามักจ้ำ
มันน้ำมันโน่ได้เถอะ
เลาคือคือบักหล้า
ในฟิลลิ่ง
เมฆมาเด้อ
อืม
เคยรับแต่เคยกินเคยกินมาแต่น้อยเนี่ยเคยจำเคยเปลือมามันเป็นคุ้นเคยมา
ร้อยกินนี่จากเลยเด้อเมฆ ย้อนบักหล้ามาสิเฮ็ดปลาจุ่ม
แต่เด้ อืมมาเด้อเมฆเอ้ยปุ๋ยเอ้ย
จอมกินปลาจุ่มอีกบ่เรา
อ๋อลืมห้อง
ครับครับ
ฮะ
จัก
เจ้าลดความอ้วนบ่ถูกวิธีแล้ว เจ้าโทรมเด้อ เขาบ่ให้อดอาหารได
จักครับเลาว่า คือเว้าคือผู้สบายแท้ จักครับ
ยามกินผักชีมันคือจั่ง กินคือจั่งหน้าหนาวไหม
จักนอนถึงกินแม่ปลูกแล้ว
คือยามเกี่ยวข้าวบ่ลูก
แม่ปลูกแล้ว
จ้ะ
เฮาหาพุดกับปูเกี่ยวข้าวก็คือกินผักกะแยงผักชี
เออกับป่นปู
ได้บรรยากาศ
อืมปลูก
โอ้แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหมองทุกคนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมครับกับลูกเขยลูกสาวแม่ปางครับพร้อมทีมงานน้องจอมนำครับคนนะนอนยิ้มปุ้ยๆแต่เปีย
อูขานะแม่
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นลดหุ่นครับเพิ่นเลยมีกินน้ำปูมันนี่